Hold me close to you.
เอาละครับยินดีต้อนรับสู่รายการ OO Channel กันเลยนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่ครับ ในเริ่มต้นใหม่เอาชีวิตรอดกันนะครับ part ที่ 4 กันแล้วเนาะ ก็ วันหยุดเนาะก็จะลง เรื่อยๆเลยแล้วกันเนาะครับผม ก็วันนี้ก็จะไปลงเหมืองนะฮะก็ได้ทำฟาร์มข้าวเพิ่มเติมแล้วแหละ ในคลิปนั่นแหละไม่ได้ทำที่อะไรเพิ่มเติมเลย แค่นี้แหละก็ลงเหมืองรอข้าวโตเนาะ ไป แต่ตอนนี้เราไม่มีอาหารเลยว่ะ อาหารหมดแล้วก็ได้ครับชุด เหล็กไปแล้วนะครับผม นี่ skin แม่งก็โคตรเท่ หนูยังเห่อ skin ใหม่ไม่หมดเลยเนี่ย จมู ข้าจะยังไม่เลี้ยงเจ้า ข้าจะยังไม่เลี้ยงเจ้า เจ้าต้องตายในบัดนี้ เจ้าต้องตาย เอา ใช้มือเปล่าตีมันก็ตี ยากอยู่พอสมควรนะฮะ ถึง เล่นไม่ถนัดด้วยแหละโอ้ให้มาชิ้นเดียว โอ้หมดแล้วข้าวกู ตายก็ไม่ได้ได้เลเวล8แล้ว ทำไปดีๆ หมดไวชิบหายเลยอาหารเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเสียงเบาๆหน่อยนะตอนนี้คืออัดอยู่ก็เวลา 7 โมงนะฮะ 7 โมงร่างกายกูยังไม่ฟื้นเลยนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ดาบ ตะเภาก็ได้เอานี้ไปก็ได้อ้อยเราได้ไปเจอมาแล้วนะฮะเล่นนอกรอบเจออยู่ที่ ข้างๆบ้านเรานี่เองนะแล้วก็นี่ ไปได้จากสัก10 ก้อนแล้วกัน เหลือเยอะนะฮะเหล็กเราก็จะไปหาต่อด้วยนะครับผม ไม้ก็ไปด้วย ไปให้หมกหมก แล้วก็ครับ ขอที่ขุด เหล็กเลยแล้วกันนะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวขอจัดเตรียมอุปกรณ์ ไม่มีอะไรแล้วไป เดี๋ยวอาหาร โอ้ หมูนี่เพิ่มโคตรจะไว เดี๋ยวผมขอไปพรวนดินตรงที่นี้ก่อนนะ ที่ผมได้กระโดดเหยียบไว้ มีหรือเปล่าวะ อ๋อ อันนั้นมันนอกรอบแล้วผมก็ไปทำไปแล้วมั้ง ไม่รู้ pickaxe มา ก็จะลงที่เดิม เอ้ย ไม่ใช่ เราจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะฮะ เพราะว่า เราเจอแล้วนะฮะผม พอเราเจอที่นี้ละ ที่ลงเหมืองแล้ว พอเราอยู่กลางๆบ้านเรานี่เอง เราไม่มีแครอทให้นายอ่ะ ขอโทษด้วย นี่ครับผม ได้เจอไว้นะฮะ ตอนนั้นเราก็ขุดฐานไปทำท็อตก่อนนะฮะ ดูท่าทางจะดีมากเลยนะ ขุดฐานทำท็อต เอาที่ขุดหินไปก่อนครับ มีอะไรก็ใช้ไปก่อน มันถือไม่ถือท็อตก็ไม่ได้ดู กดปุ่ม record อัดหยุดอัดก็ไม่ได้ด้วยนะ บางทีเนี่ย ลงอะไรครับ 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 ไม่รู้ว่ามันจะตันหรือไม่ตันนะ เพื่ออะไรวะ เฮ้ย ตัน ไม่เป็นไรเรามาขุด นี่ดีกว่า ไป มันไม่เจอเลวินเว้ย ถ้าเจอเลวินนี่จะสวยเลยนะ จะไปขุด diamond ด้วย หรือเราจะลงเหมืองทางเดิมกันครับผม ลงเหมืองทางเดิมกันปะ ผมว่าดีนะ ทางเดิมก็ดีนะ ทางเดิมอ่ะ ทางเดิมอ่ะ เดี๋ยว ทางเดิมเหรอจ๊ะ แป๊บนึงจ้ะ เอาถ่านไปเยอะๆเลยนะ ไปใส่เตาเผาผมด้วย ได้เกียรแล้วเว้ย 19 อันเอง ไม่เป็นไร จิบจ้อยแค่นี้ ไป โอ้โห ร่างกูเพิ่งตื่นมา ผมก็ได้ลงคลิปไว้นะฮะ คลิปเอาชีวิตรอดลงแต่ตอน เอาผม render คลิปไว้ render คลิปค้างไว้ ประมาณ 4 ทุ่ม ผมตื่นมาตี 4ก็ render เสร็จแล้ว ไม่ใช้เวลานานขนาดนั้น ผมนอนเลยมาไง แล้วก็เอาลงเลยก็ แล้วก็ปรับนั้นปรับนี้ก็ลงเลย โอเคครับผม เราก็จะลงที่เดิมกันนะฮะ เหมือง เจ้าไก่น้อยมาทำอะไร ลงที่เดิมกันนะครับ เหมืองเนี่ย ถ้าโทรศัพท์เครื่องนี้มันกระตุกมากๆเกมจะเด้งเลยนะ มันเป็นของเถื่อนอ่ะมันไม่ดีหรอก เกมมันจะเด้งออกเมื่อจะเหมือนเมื่อ EP ที่สุดท้ายอ่ะEP สุดท้ายกูไม่ได้ทำอันนี้ด้วยนะ แป๊บนึงเดี๋ยวจะไปทำอยู่ ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย โอ้โห ตรงนี้เรายังไม่ได้ไป แล้วก็เจอเหล็กนะฮะ เอาเหล็กไปเยอะๆเลย เอาเหล็กไปเยอะๆ เอาเหล็กไปเยอะๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกว่ากูจะเก็บคอนะ จริงด้วย ขอเด้อ ขอปักลงปักหลักตรงนี้เลยได้ไหมล่ะ ขอจะทำที่ปักหลักตรงนี้นะฮะ เตา เอ้ย อันนี้ จึ๊บ พอ แค่นี้พอ โอ้โห นี่หมดเลย มีอะไร นี่ไงฐานเราก็เยอะแยะ โอ้โถ ฐานมันก็ดีตั้งเยอะแยะ ก็ไม่ขุดเอาเนาะ ตอนนี้พื้นที่ที่บ้านเรากล่องมันจะเต็มแล้ว จะไปสร้างที่เก็บของใหม่นะครับ จะไปสร้างที่เก็บของใหม่เลย แป๊บหนึ่ง ขี่มาละ โอเค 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 นี่ไงถ่านเยอะเลย ลาวาก็เยอะด้วยเช่นกัน ยันยัน หิน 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 ขุดเร็วกว่า นี่ จึ๊บ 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 อย่ามีอะไรมายิงกูตกนะ ไม่ดีนะ ลาวาเนี่ย โอ้โห ลาวา มีเหล็กตรงนั้นด้วยว่ะ เสี่ยงปะล่ะ เสี่ยงก็เสี่ยงวะ ไปก็ไปวะ มีเลสโตน ดีใจจัง สโตนอยู่ด้วย อย่านะมึง เดี๋ยว ขอขุดบล็อกก่อน ขอขุดบล็อกเพื่อต่อตัวก่อนนะนึง ดีแหละ โห ผมนี่ไม่กล้าเล่นเลยนะ จากที่นี่นะ ก็ พอแม่แก้วก็ช่วยลูกหลานด้วยนะ ไม่อยากตกลงไปนะ จริงนะ ขอละไม่ให้ตกลงไปเถอะนะ อย่างน้อยก็ให้เจอเพชรตรงนี้เถอะนะ ล้วงเป็นล้วง ล้วงเป็นหนาม อย่างน้อยก็ได้บ้างละนะ ได้8อัน ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องวงจรอะไรเท่าไหร่ ผมก็ไม่ต้องเอาไปเยอะนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับวงจรอยู่แล้วนะฮะ ผมเนี่ย ไม่ได้เก่งเรื่องวงจรอะไรก็ไม่ต้องเอาไปเยอะ ไม่ใช่เหมือนพี่แท็กเกอร์ โคตรจะเก่งวงจร ไม่มีอะไรหาเหวให้กูเลย นั่นเราก็กลับสิครับ เราไม่อยากเล่นอยู่กับลาวา เราไม่อยากเล่นอยู่กับลาวา จะปักอะไรนักหนา โย่ อึ๊บ กระโดดแค่นี้ยังกระโดดยากอยู่เลย ไป ขึ้นไป ไปทางไหนต่อเนี่ย มีทางเดียวแล้วนะ ชุบปะปะ โอ้โห ผ่านได้ยังไง ขุดทานแป๊บหนึ่ง เราจะไปขึ้นทางนั้นต่อนะ เรื่องเหมืองนี้เรายังลงไม่เสร็จนะฮะ บอกเลยเหมืองนี้เรายังลงไม่เสร็จกันนะครับ ก็ไม่ได้มาลงเหมืองนอกรอบเลยเนาะ ก็จะ ถ้าหาเพชรอะไรได้ก็จะถ่ายมาให้ดูละมั้ง ซอมเบ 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 เอ๊ะ เอ๊ะ ซอมเบ ซอมเบ ซอมบี้ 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 หมดยัง หมดยัง จะไปทางนี้กันต่อเลยนะครับผม ไปเลย ลงเหมืองนี่มันก็กลัวนิดๆนะเนี่ย ผมเนี่ย ยังไม่ชอบเรื่องลงเหมืองสักเท่าไหร่เลยเนี่ย โอ้ย กูขึ้นดีกว่าเว้ย ไปทำอันอื่นดีกว่าเฮ้ย โอ้ กูนี่กลัวเลยนะ ไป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  หาทำอย่างอื่น หาทำอย่างอื่นดีกว่าเว้ย ขุดถ่านไปเว้ย ไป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  ไปเลย ขุดทาน ขุดทานขุดทาน เดี๋ยวจะไปทำฟาร์มข้าวใหม่ด้วยพอดีเลยนะฮะ ไปล้อมรั้วเฉยๆนะฮะ ไม่ให้อะไรมันโดดลงได้นะฮะ ไปขึ้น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  ทางนี้ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางไหนกันแน่วะเฮ้ย ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน ไปกูทานกูทาน อุ้ย อะไรวะ ที่มันเด้งออกเลยเมื่อกี้ สัตว์กูตกใจเลย <gasps> ทอง ทอง ไอ้ทองก้อนแรกของแมปนี้ ใช่เลย ทองเออ มีเพื่อนชื่อเพชรไหม มีไหม สโตน มีเพื่อนชื่อเพชรไหม เฮ้ย โอ้โห ไม่มีเพื่อนชื่อเพชรเลยเหรอ ขุดดี ไม่มีหาเหว อะไรใดๆ ไอ้สัส โอ้ประกายโคตรจะสวย เดสตูนเต็มบ้านกู ชิบหาย ไป กลับบ้านเรา ไม่รู้อะไรรออยู่ ขึ้นไปทางนี้ใช่ปะวะ ใช่แหละ กลับทาง skeleton โอ้โห skeleton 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 ไอ้ฮีกาก กูเก่งแต่กับมอนอะเอาอีกแล้วกู จะขึ้นทางไหนเนี่ย โอ้ my god นี่แหละใช่ทางกลับปะวะ ทางเนี้ย ใช่อยู่หรอกเนี่ยขึ้นไปเนี่ย ถ้าท้องว่าจนจะใช่นะ กูว่าแม่งไม่ใช่แล้วแหละ ทางเนี้ยมันถูกแล้ว แต่ไปทางไหน มันไปทางไหนวะเฮ้ย กูหลงแล้ว โอ้นี่ เอ้า ชิบหายเฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ผิดแล้วกู มาแค่นี้ก็มาผิด ไปกลับบ้าน เดี๋ยวๆ ปวดคอ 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 part นี้ก็จะจบแบบโดยเร็ว นะครับ part นี้ก็จะจบแบบโดยเร็วนะครับ ต้องขึ้นแบบช้าๆนะฮะ ก็จะขึ้นแบบไปช้าๆครับผม ดีมากเพื่อน ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ตกเย็นแล้ว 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 ไอ้จิ้มหอย ฝนตกด้วยโอ้ วันนี้แร่เราได้มา9ก้อนนะครับ เขา9ก้อนไปก่อน เดี๋ยวเผาแร่นี้เสร็จแล้วก็จะ ปิดคลิปกันเลยนะครับ แล้วก็จะไปทำไอ้เนี่ยต่อด้วย ไอ้อะไรวะ ไม่ได้ให้กดคลิปดูคลิปนั่นคลิปนี่อ่ะ ไม่ได้ทำ ปล่อยลงก็คือปล่อยเลย ชิบหาย กูลืมทำ อะไร อ๋อ สเปลไฟนั่นเอง ตั้ง เอาไม่ใช่กล่องนี้นี่วะ เอาไม่มันอยู่กล่องนี้แหละ15 อันเลยเหรอ เดี๋ยวมันจะเยอะไปไหนวะเฮ้ย25 อัน 25 26 27 28 29 30เลยเหรอวะ โอ้โห 30 อันนะฮะ จังหวะนี้ของเรา อันเผาอันเผา อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว จะใส่ทอง จะเผาทอง เผาเนื้อกินก่อน กูเรื่องมากซะเหลือเกิน ผับ ผับ เลือดแม่งก็ไม่หิวให้กูอีก หิวดิ เออ หิวแล้ว หิวแล้ว ฝนตก ฝนตก โบนมิวก็ไม่มี แต่ข้าวใกล้โตแล้ว อันนี้จะทำเป็น ฟาร์มอะไรดีเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นฟาร์มอะไรดีครับผม ก็ไม่รู้จะทำเป็นฟาร์มอะไรดีเนาะ ช่วยคิดหน่อย พื้นที่โคตรจะว่างนะ นี่ไอ้หนู ชีวิตยังมีค่า อย่าคิดต้ากับพี่นะน้อง อีกแล้ว บ้านเราก็หลังโคตรจะเล็ก เสร็จยังเนี่ย จะเสร็จแล้ว อาหารกินกัน แล้วก็จะเก็บของไว้ในกล่องใหญ่ให้มันเต็มก่อน เรดสโตนแล้วก็ได้วันนี้ เยอะ เหล็กแล้วก็ได้8ก้อนเป็น 31 โอ้โห โคตรจะคูล ทำไมถึงเก็บของตลอดเลยอ๋อ ก็ให้ตัวมันว่างไง ใช่เลย เต็มแล้ว พวกนี้เต็มแล้ว ก็จะเก็บไว้ตรงนี้ เออ ไป เอาละครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ผมก็เป็นไงบ้างครับผม สนุกไหม สนุกก็ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe Channel OO Channel ด้วยนะฮะ แล้วก็ได้โปรไฟล์ใหม่ แล้วก็ได้แบนเนอร์ใหม่ด้วย สกินก็ได้ใหม่ด้วย เย้ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะผม See you again อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยครับผม ไปแล้วครับผม
You go, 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 before the love takes hold.